โยมขึ้นมานมัสการกราบไหว้รอยพระบาทแล้วมีใครจดจำคำกราบพ่อกราบแม่ได้ นะที่จริงอาตมาถามทุกวันนั่นแหละแต่วันนี้เห็นหมอกลงเยอะกลัวยกมือแล้วมองกันไม่เห็น นะ เพราะฉะนั้นต่อไปโยมกราบครั้งที่5หลวงพ่อเขียนสอนให้กราบรำลึกนึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ ปัญญาวุฒิกเรเตเตทิโนวาเทนะมามิหัง นี่ก็คือคำกราบครูบาอาจารย์ที่ คิดว่าทุกคนยังคงจำได้อยู่เพราะว่าส่วนมากตอนเป็นนักศึกษานักเรียนเขาจะนำท่องบทนี้อยู่มาก เพราะฉะนั้นโยมนะใครก็ตามอยู่ที่บ้านที่เรือนตื่นเช้ามาก็ดีก่อนหลับก่อนนอนก็ดี ได้มีการกราบไหว้ทั้ง5ประการนี้ ย่อมเข้าถึงอานิสงส์ดังที่พระท่านกล่าวไว้ว่าอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายิโนจัตตโรธรรมาวัฏันติอายุปันโนสุขังพลัง บุคคลผู้มีปกติกราบไหว้บุคคลที่ควรกราบไหว้อยู่เป็นนิจย่อม มีแต่ความเจริญก็คือมีอายุวันนะสุขภละนี่คืออานิสงส์ นะของการกราบพระไหว้พระการกราบบิดามารดากราบครูบาอาจารย์กัน ต่อไปโยมเป็นหัวข้อที่2ก็คือสี่สอ สี่สอนิยมสามสอแรกหลวงพ่อเขียนสอนให้เรารู้จักการสวดมนต์ประจำชีวิตของความเป็นชาวพุทธ หลายคนอาจจะงงว่ามีแต่เรื่องมนต์ประจำชีวิตของความเป็นชาวพุทธ ที่จริงแล้วเนี่ยหลวงพ่อท่านเห็นว่าเราเป็นฆราวาสเป็นญาติโยมเนี่ยมีภาระเยอะจะมานั่งสวดมนต์มากๆเหมือนพระเหมือนชีเหมือนเณรอะไรต่างๆคงไม่สะดวก แต่ถ้าจะไม่สวดอะไรซะเลยนะดูไม่งามและท่านก็คัดสรรบทสำคัญสำคัญไว้3บทแล้วก็ตั้งว่าเนี่ยเรียกว่ามนต์ประจำชีวิตของความเป็นชาวพุทธ มีอะไรบ้างโยมมนต์ประจำชีวิตของความเป็นชาวพุทธ จำให้ดีนะโยมนะบทที่1ก็คือบทนอบน้อมต่อพระผู้มีพระภาคเจ้า หรือบทนะโม โยมลองดูแจ็คที่โยมสายใหม่เนี่ย มันน่าจะเป็นที่แจ็คเชื่อมต่อหรือสายใหม่ นะบทที่1คือบทนอบน้อมต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าหรือบทนะโมสามจบ บทนี้อาตมาเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจดจำได้ท่องได้กันทุกคนแต่ว่า มีน้อยคนโยมที่จะรู้วิธีการนำบทนะโมไปใช้ เพราะว่าบทนี้โยมเนี่ยถือได้ว่าเป็นบทที่ครอบจักรวาล ใช้ได้มากมาย ตัวอาตมาภาพโยมใช้บทนะโมมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆตอนเด็กๆไม่เกิน 5-6 ขวบนี่ก็ใช้บทนะโมแล้ว แต่เหตุผลสมัยเด็กๆไม่มีอะไรโยมเวลานอนมักถูกผีอำ สมัยก่อนเนี่ยอาตมานอนกับยาย เราก็รู้วิธีแก้ว่าเวลานอนเบียดยายไว้ก็ดีจับตัวยายไว้ก็ดีเนี่ยผีไม่อำเราก็แก้โดยวิธีนั้นไปก่อน แต่ผลปรากฏว่าเวลานอนเปลี่ยนแกหน้าร้อนนี่แกร้อนแกก็ยันเราออกมาทุกที พอหลับไปเอาผีอำอีกแล้ว นะ ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้โยมพ่อฟังโยมพ่อเป็นเด็กวัดเก่าแกมีคาถาอาคมเยอะแกก็สอนเรา บทแรกที่แกสอนโยมก็คือบทยันทุนนิมิตตัง ความเป็นเด็กๆมันจะจำง่ายบอกคำสองคำเดี๋ยวก็จำผลปรากฏว่าพอเอาไปนอนก็จริงๆผีอำท่องเนี่ยผีไม่กลัว มันกลับนั่งหัวเราะชอบใจ ก็ไปเล่าให้พ่อฟังใหม่ว่าบทนี้เขาไม่กลัวอะไรเราหรอกว่างั้นท่องไปก็เห็นแต่นั่งหัวเราะไม่เห็นกลัวตรงไหน พ่อก็เลยให้บทใหม่ก็คือบทนะโมสามจบนี่ นะ ท่านบอกว่า ถ้าเกิดอาการเหมือนที่เราว่าเนี่ยก็คือผีอำเนี่ยให้ท่องนะโม นะถ้าตัวไหนมันดื้อเนี่ยให้พุ่งบทนะโมใส่มันเข้าว่างั้นเดี๋ยวมันก็กลัว เราก็เอามาใช้โยมครั้งแรกเลยเนี่ยท่องยังไม่ทันจบเลยแค่นะโมตัสสะมันกระโดดออกไปอยู่ข้างนอกหมดแล้ว พอเราท่องนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พอลงทัสสะเท่านั้นหายหมดไปหมด นะก็รู้ว่าบทนี้ใช้ได้แน่นอนหลังจากนั้นพ่อก็สอนเพิ่มไว้ว่าเวลานอนถ้าขี้เกียจจะทะเลาะกับไอ้สิ่งเหล่านี้ก็ให้ท่องนะโมในขณะที่กำลังนอนนั่นแหละและจินตนาการเหมือนแก้วครอบเราไว้ จะไม่มีอะไรมากล้ำกลายด้วยอานุภาพของ นะโมเนี่ยคุ้มครองเราอยู่ นะอาตมาก็ใช้ เรื่อยมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆนั่นแหละก็แค่เรื่องเดียวก็คือเอาไว้ป้องกันไม่ให้ผีอำเท่านั้นแหละนะ หลังจากนั้นโยมพอเราได้เข้ามาบวชได้มาเจอครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเขียนและอีกหลายๆรูปก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า บทนะโมนี่แหละเป็นบทที่มีอานุภาพอันสำคัญ แล้วก็ไปเจอในหนังสือมหานมัสการสูตรกล่าวถึงบุคคลที่มีปกติเวลาตกใจและอุทานว่านะโมตัสสะ นะแค่อุทานนะโยมนะด้วยความที่จิตแกตรึกแต่นะโมนะโมเนี่ยพอแกตกใจแกก็นะโมตัสสะนะโมตัสสะ ตรงนี้นะโยมนะ กลับอธิบายไว้ในเรื่องประวัติว่าคนคนนี้ ถ้าตายไปเนี่ยจะไปเกิดเป็นเทพบุตรที่มีเดชเดชานุภาพมากนะ หลังจากนั้น กลับมาเกิดในภูมิแห่งความเป็นมนุษย์จะเป็นผู้มีเดชเดชานุภาพมากในภูมิของความเป็นมนุษย์ให้เราก็สนใจ หลังจากนั้นก็ไปศึกษาดูว่าเอ๊ะทำไมคาถาอาคมทุกแขนงทุกอย่าง ล้วนแล้วแต่มีบทนะโมเป็นบทเบื้องต้นขาดบทนะโมเพียงบทเดียวคาถาอาคมไม่มีอานุภาพอันนี้ประการหนึ่ง รวมไปถึงพิธีกรรมพิธีการทุกชนิดเขาก็มีบทนะโมเป็นบทเบื้องต้น อาตมาก็เลยเห็นว่าเขาเอามาใช้ไว้เป็นบทเบื้องต้นนะเราก็ควรที่จะเอามาเป็นบทเบื้องต้นในกิริยาต่างๆของเราบ้าง เพราะนั้นวันนี้โยมคนไหนสนใจ จะนำไปใช้ไม่ต้องเสียค่าครูนะแต่จำเอาเองห้ามหลับนะ ที่สำคัญโยมตอนตื่นจากที่นอนนะทำยังไงโยมตอนตื่นจากที่นอน พอตื่นจากที่นอนเนี่ยปกติคนทั่วไปมักปล่อยจิตคิดนู่นคิดนี่ไปตามเรื่องของมันลองควบคุมดูบ้างนะตื่นปุ๊บทำยังไงก็ได้ให้นึกถึงบทนะโมเป็นสิ่งแรก อันนี้ยากนะ แนะเทคนิคนิดหนึ่งโยมถ้าโยมอยากที่จะนึกได้ นะเพราะว่าส่วนมากแล้วตื่นปุ๊บเนี่ยหลุดหมดนะ ก่อนนอนของทุกวัน นะก่อนนอนนะตอนขณะที่โยมนอนก็ได้นอนแล้วโยมนึกไว้เลยพอจะหลับไปนึกไว้เลยว่าเดี๋ยวตื่นมาเนี่ยฉันจะนึกถึงบทนะโมแล้วก็ตั้งใจไว้อย่างนั้นก่อนหลับ จะทำได้แต่ถ้าหลับไปเฉยๆแล้วไม่ได้สนใจเนี่ยยากโยมกว่าจะนึกได้นี่นานนะ พอตื่นมาปุ๊บจิตมันจะหานะโมเองมันจะเข้าสู่นะโมเองมันนะ แล้วก็หลังจากนั้นพอตื่นปุ๊บให้ท่องนะโมในใจ3จบก่อนลุกขึ้นนั่งทุกครั้งไปอันนี้ฝึกก่อนเลยเบื้องต้นนะ หลังจากนั้นยังใช้ได้อีกมากมายเช่นล้างหน้าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยก็ต้องเสกน้ำใส่ขันไว้บนหัวนอนเอาไว้ล้างหน้าเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วโยมก็ไปเปิดก๊อกกันแต่นั้นเพราะนั้นก็ใช้ได้นะเดินไปถึงก๊อกแล้วก็นะโม3จบ หรือตอนที่โยมจะเปิดประตูบ้านเป็นการเปิดรับความเป็นสิริเป็นมงคลตอนเช้าพึงเปิดด้วยบท